วิดีโอนี้ก็จะแสดงตัวอย่างของการจับภาพหน้าจอด้วยโปรแกรม FastStone Capture เปิด โปรแกรมหรือว่าส่วนที่เราต้องการจะจับภาพขึ้นมา จากนั้นก็ไปเลือกเครื่องมือที่เราจะจับภาพ หลังจากนั้นเราก็ไปคลุมช่วงที่เราต้องการ อาจจะคลุมเกินก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปพอดีเป๊ะๆนะครับ ซึ่งเราสามารถจะนำไป ปรับแต่งในหน้า Editor ได้ หลังจากที่ จับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หากภาพนั้นไม่สวยงามเราก็สามารถจะปรับแต่งได้ หรืออาจจะ เลือก บริเวณที่เราต้องการแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ไปเลือก crop นะมันก็จะ ตัดภาพให้เหลือเฉพาะส่วนที่เราต้องการ ในกรณีที่เราต้องการจะ จับภาพเพิ่มเติมนะครับ เราก็คลิกไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นก็จะแสดงเครื่องมือจับภาพปรากฏขึ้นมานะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็อาจจะเปิดไปที่หน้าอื่นๆนะครับ แล้วก็ไปจับภาพ หลังที่ หลังจากที่เราจับภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็อาจจะมาทำไฮไลท์อะไรต่างๆนะครับ เราก็คลิกไปที่ draw เมื่อเราต้องการจะทำไฮไลท์นะครับ เราก็ไปเลือกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปคลุมช่วงที่เราต้องการ ในการทำไฮไลท์เนี่ย เราสามารถจะเปลี่ยนสีได้ ในกรณีที่เราต้องการจะเปลี่ยนสี ต้องการจะเลือกสีบริเวณนี้ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิก พอมันเป็น จุดรอบๆ นั่นแสดงว่าตอนนี้ Object ตัวนี้ถูกเลือกแล้ว ซึ่งเราก็สามารถจะปรับแต่งสีได้ แบบนี้ สามารถจะเลือกเชฟเป็นอะไรนะครับ เป็นแบบ รีเป็น ขอบมนๆอะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถจะใส่ขอบได้ นี่ พอเราคลิกไปที่ border นะครับ มันก็จะมีขอบปรากฏขึ้นมา indent indent เนี่ย เวลาที่เราคลิกไปแล้วเนี่ย มันจะมีจุดอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราสามารถจะคลิกลากปรับแต่งได้นี่แบบนี้ ตรงนี้มันเป็นเหลี่ยมไปเราก็อาจจะปรับแบบนี้ให้มันมันมนแบบนี้ อ่า หรือว่าเราจะเบลอช่วงนี้ก็ได้ นี่เราก็เบลอช่วงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แบบ smooth อันนี้แบบ pixelate นะครับ ปรับ opacity ได้ นี่ จะใส่เงาก็ได้นี่ เห็นไหม ปรับสี หรือจะใส่เครื่องมืออื่นๆตามที่ต้องการ หลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็คลิกปุ่มโอเคนะครับ เราก็จะได้ภาพมาเรียบร้อยแล้ว ภาพ ที่อยู่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถจะไปปรับแต่งแก้ไขเพิ่มเติมได้ เมื่อเราต้องการจะปรับแต่งแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ เราก็คลิกไปที่ Draw เหมือนเดิม เราก็สามารถจะ ปรับแต่ง ตัวเลือกต่างๆนะครับ ถ้าเราต้องการจะเลือกส่วนไหนเราก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา ปรับแต่งนะครับ เลือก Object ที่เราต้องการ อย่างเช่นต้องการจะ ใส่ ลูกศรนะครับ นี่แบบนี้ ลูกศรเนี่ยเราก็มีเครื่องมือต่างๆ ที่เราสามารถจะปรับแต่งได้มากมายนะครับ เราต้องการจะปรับแต่ง ไฮไลท์นะครับ เราก็มาคลิก คลิกที่ select object ตัวนี้แล้วก็มาเลือกนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปคลิกปุ่มโอเคเมื่อเสร็จงาน นะ จากนั้นเราก็เลือกว่าเราจะไปทำอะไร อย่างเช่นต้องการจะนำไปใช้งานไปใส่โปรแกรมอื่นเราก็อาจจะ Copy แล้วก็ไปเพจนะครับ หรือเราต้องการจะบันทึก ภาพไหนนะครับ เราก็ไปเลือกแท็บของภาพนั้นๆนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Save แล้วก็ไปตั้งชื่อตามที่ต้องการเลือก Format นะครับ คลิก Save นะครับ นี่แบบนี้ เวลาที่เราเซฟไปแล้วเนี่ยแท็บ ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อของไฟล์ที่เราได้ตั้งชื่อเอาไว้ครับ ครับนี่ก็จะเป็นวิธีการจับภาพด้วยโปรแกรม FastStone อย่างง่ายๆนะครับ